กับสวัสดีครับ น้อง ทุกคนนะครับที่อยู่เบิ่งช่อง คนพิการพากินหัวแซ่บครับ บ่มีหยังครับมีแต่ตำแตง หรือว่าตำบักถั่ว อี พี อี พี หันตำบักถั่ว อี พี นี่ตำบักแตง อี พี ต่อไป ตำอีหยังต่อไป <laughs> มันบ่มีหยังเนาะครับ มีแต่ แตงถั่วหุ่งว่าซั่นนะ ที่นี่ก็ บ่หยังหลายเนาะครับนะจั่งใดก็ และตน หนุ่มคนพิการ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเด้อครับเด้อ แซ่บๆครับ บ่หยังหลายก็ใหญ่ห่างเนาะ เพิ่นว่าเว้าหลายก็ใหญ่ห่างเพิ่นว่า โอ้